ค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณน้องพึ่งนะคะค่ะสำหรับในช่วงของชวนคิดชวนคุยในวันนี้นะคะในของสำนักคลังเองนะคะก็ได้รับมอบหมายนะคะซึ่งเป็นข้อห่วงใยจากท่านเลขาธิการนะคะในเรื่องของการติดตามเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณนะคะประจำปีพ.ศ. 2567 นะคะทุกท่านก็ได้ทราบดีอยู่แล้วว่าพรบงบประมาณของเราในปีนี้ซึ่งได้ออกมาล่าช้านะคะแต่ว่าการใช้จ่ายก็ไม่สามารถที่จะล่าช้าตามไปด้วยนะคะค่ะสำหรับในการใช้จ่ายงบประมาณในไตรมาสที่3นะคะตามมติคณะรัฐบาลนะคะรวมทั้งแนวทางการเร่งรัดของกรมบัญชีกลางนะคะก็ให้ส่วนราชการนะคะเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณนะคะ ในช่วงของไตรมาสที่3เนี่ยให้อยู่ในร้อยละ82นะคะ ซึ่งหน่วยรับงบประมาณของเรานะคะก็มีทั้งหมด545หน่วยซึ่งจะเป็นของส่วนกลางสัก1หน่วยซึ่งทางสำนักคลังเองเป็นผู้ดูแลนะคะแล้วก็ประกอบด้วยเขตพื้นที่ประถมศึกษา183หน่วยมัธยม62หน่วยแล้วก็มีโรงเรียนในสังกัดนะคะ133หน่วยแล้วก็ยังรวมถึงศูนย์หรือสถานศึกษาในสังกัดของ การศึกษาพิเศษนะคะอีก166หน่วยนะคะซึ่งรวมๆกันแล้วเนี่ยเรามีโรงเรียนนะคะที่จะต้องดูแลอยู่เกือบ 30,000 โรงนะคะ ท่านจะได้ทราบอยู่แล้วว่าในส่วนของระบบราชการไทยนะคะในการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ย คือคลังสพฐเองนะคะเป็นหน่วยงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะมีงบประมาณที่ลงไปให้กับทางสำนักงานเขตพื้นที่หรือโรงเรียนเนี่ยเป็นจำนวนที่เกือบมากที่สุดนะคะค่ะสำหรับปีงบประมาณ67นะคะ ท่านจะได้เห็นว่างบประมาณที่เราได้รับจัดสรรทุกงบรายจ่ายนะคะอยู่ที่ 252,000 กว่าล้านบาทนะคะโดยนะคะแบ่งเป็นงบดำเนินงานซะขออภัยนะคะเป็นงบบุคลากรนะคะอยู่ที่ 184,000 กว่าล้านบาทนะคะซึ่งถือว่าเป็น 70% เลยนะคะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของเงินเดือนของพวกเรานะคะแล้วก็จัดสรรไปในส่วนของงบดำเนินงานนะคะอยู่ที่ 5,900 กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของงบลงทุนอยู่ที่ 9,800 กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็ในส่วนของงบเงินอุดหนุนนะคะอยู่ที่ 42,000 กว่าล้านบาทแล้วก็ในส่วนของงบรายจ่ายอื่นๆก็อยู่ที่ 9,600 กว่าล้านบาทนะคะ ซึ่งจากที่ท่านเห็นนะคะทางสำนักคลังเองนะคะก็เรียกรายงานในระบบ New GFMS ไทยนะคะณวันที่ 7 มิถุนายน 67 นะคะซึ่งผลการใช้จ่ายและเบิกจ่ายตั้งแต่ 1 ตุลา66 ถึง 7 มิถุนายน 67 นะคะก็ท่านจะเห็นได้ว่า ยอดการเบิกจ่ายของเรานะคะก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่อยู่ร้อยละ82 อยู่นะคะแต่ทั้งนี้นะคะงบบุคลากรนะคะได้ถึง 71 ต่ำกว่าที่อยู่ 10.54 แต่งบบุคลากรของเราไม่น่าห่วงใยนะคะเพราะว่าเราเบิกจ่ายตามการเบิกจ่ายเงินเดือนประจำเดือนอยู่แล้วนะคะแต่ที่น่าเป็นข้อกังวลนะคะก็คือในส่วนของ งบดำเนินงานนะคะที่ได้เพียง 42 นะคะเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ยังน้อยกว่าเป้าหมายถึง 39 นะคะงบลงทุนก็เช่นกันค่ะก็ได้อยู่ที่ร้อยละ 48 ก็ยังต่ำอยู่ที่ 31 นะคะแล้วส่วนเงินอุดหนุนนะคะก็ได้สูงถึง 74 นะคะก็ยังต่ำอยู่ดีนะคะเงินอุดหนุนนะคะเป็นส่วนที่ทางสพฐ.เองโอนจัดสรรให้กับเขตพื้นที่แล้วเขตพื้นที่นะคะก็โอนต่อส่งไปยังโรงเรียนนะคะแล้วก็ในส่วนของงบรายจ่ายอื่นนะคะก็ 54 นะคะก็ยังต่ำอยู่นะคะต่ำอยู่ 27 นะคะในภาพรวมทั้งหมดนะคะการเบิกจ่ายงบประมาณของเรานะคะก็ยังน้อยกว่านะคะเป้าหมายนะคะอยู่ที่ 12 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะในส่วนของ การเร่งรัดการจ่ายงบประมาณนะคะท่านจะเห็นได้ว่าการจ่ายงบประมาณของเรานะคะเมื่อเปรียบเทียบแล้วนะคะก็อย่างงบบุคลากรที่เรียนให้ท่านทราบว่ามันเป็นเรื่องของการจ่ายเงินเดือนนะคะก็ยอดการเบิกจ่ายก็ยังคงที่อยู่ส่วนงบดำเนินงานนะคะเราได้มีการเร่งรัดนะคะก็จะเห็นว่าในส่วนตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายงบประมาณที่สูงขึ้นทำให้ผลของเงินที่เหลือนะคะก็ต่ำลงด้วยในขณะเดียวกันงบลงทุนนะคะก็มีผลการเบิกจ่ายการก่อนหนี้ผูกพันที่สูงขึ้นก็ทำให้ ยอดคงเหลือที่ลดน้อยลงนะคะ เงินอุดหนุนก็ยังมีสภาพอยู่ที่ก็มากขึ้นนะคะแล้วก็งบรายจ่ายอื่นก็มากขึ้นตามลำดับนะคะ ค่ะแต่ที่เป็นห่วงที่สุดนะคะก็คือในเรื่องของงบลงทุนนะคะเนื่องจากว่างบลงทุนนะคะเป็นงบประมาณที่มีขั้นตอนวิธีการกระบวนการที่ใช้ที่จะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานนะคะไม่ว่าจะต้องเป็นไปตามระเบียบนะคะระเบียบพัสดุหรือว่ากฎหมายใดๆที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็ประกอบกับห่วงเวลาต่างๆที่จะต้องเป็นไปตามระเบียบด้วยนะคะค่ะจากการที่เราเรียกรายงานท่านจะเห็นว่าที่เราเร่งรัดท่านนะคะจาก3สัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าวันที่24พฤษภานะคะ30พฤษภานะคะแล้วก็7มิถุนาที่ผ่านมานะคะก็เป็นที่น่าพอใจมากนะคะว่าการเบิกจ่ายการก่อนหนี้ผูกพันนะคะก็จะสูงขึ้นตามลำดับนะคะทั้งนี้ทำให้เงินคงเหลือของเราลดต่ำลงนะคะ ค่ะ ค่ะแต่ถึงอย่างไรนะคะการบริหารจัดการงบประมาณนะคะของเรานะคะก็จะใกล้จะสิ้นสุดในไตรมาสที่3และจะเข้าสู่ไตรมาสที่4ซึ่งไตรมาสที่4ตรงนี้นะคะเป็นไตรมาสสุดท้ายการผลการเบิกจ่ายอะค่ะจะต้องเป็น 100% เต็มนะคะแล้วเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้งบประมาณดังกล่าวพับไปด้วยนะคะก็ทางเราเองนะคะทางโดยสำนักคลังนะคะก็ได้จัดทำหนังสือนะคะด่วนที่สุดที่สท020 04 002/ว2236นะคะลงวันที่6มิถุนายนที่ผ่านมาในเรื่องของการเร่งรัดการจ่ายงบประมาณพ.ศ. 2567นะคะซึ่งเราแจ้งไปยังหน่วยเบิกจ่ายทุกหน่วยนะคะซึ่งรายละเอียดนะคะแล้วก็วิธีการขั้นตอนวิธีการปฏิบัตินะคะก็จะขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานพัสดุนะคะท่านผอ.สุมนทาราบมูลนะคะได้เข้ามาชี้แจงรายละเอียดตรงนี้นะคะเพื่อให้ท่านทุกท่านนะคะได้ทราบวิธีการการปฏิบัติที่ถูกต้องชัดเจนต่อไปนะคะขออนุญาตเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักการคลังและสินทรัพย์นะคะ ได้ชี้แจงในเบื้องต้นแล้วว่าในช่วงระยะเวลาของการดำเนินการในเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณปีพ.ศ. 2567 เนี่ยเราต้องเร่งดำเนินการเนื่องจากว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะคะ ได้มีผลประกาศใช้เนี่ยเมื่อ ช่วงเดือนเมษายนนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลาที่เหลืออยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ระยะเวลา 4 เดือนนะคะ การดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ก็จะต้องมีการเร่งดำเนินการเพื่อให้ ส่วนราชการเนี่ยหรือหน่วยงานในสังกัดของสพฐ.เนี่ยสามารถก่อหนี้ผูกพันงบประมาณให้ได้ให้แล้วเสร็จนะคะ ภายใน ปีงบประมาณ 2567 ทีนี้ก่อนที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับว2236 นะคะ ซึ่งสำนักการคลังและสินทรัพย์ได้มีหนังสือแจ้งเวียนนะคะว่าในกรณีที่มีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวเนี่ยนะคะ ท่านสามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไปต่อไปได้นะคะ ทีนี้ขอทวนนิดนึงในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างตามพรบ 2560 นะคะ หมวดที่ 6 นะคะ ก็มีวิธีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือวิธีแรกก็คือวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะ ซึ่งวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็มี 3 วิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกก็คือวิธีตลาดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิธีที่ 2 ก็คือวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ วิธีที่ 3 คือวิธีสอบราคา ซึ่งนะคะที่วิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ยที่เราใช้กันมากที่สุดก็คือวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือ e-bidding นะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ก็คือวิธีคัดเลือกนะคะ วิธีคัดเลือกเนี่ยมันก็จะมีเงื่อนไขนะคะในการดำเนินการว่า เงื่อนไขทั้งหมดมี8 เงื่อนไขนะคะ8 เงื่อนไขท่านก็ไปสามารถที่จะพิจารณาดูว่างานที่เราจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยถ้าอยู่ในหลักเกณฑ์ของ 8 เงื่อนไขนี้ ท่านก็สามารถที่จะดำเนินการโดยวิธีการคัดเลือกได้นะคะสำหรับวิธีเฉพาะเจาะจงนะคะสำหรับวิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะคะก็มีเงื่อนไขที่ท่านสามารถจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างได้นะคะอยู่ 8 เงื่อนไขด้วยกันนะคะทีนี้ในส่วนของ วิธีที่เราจะดำเนินที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะสำหรับกรณีที่มี ผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวเนี่ยนะคะก็คือในเรื่องของวิธีการประกาศเชิญชวนทั่วไปนะคะกับวิธีการคัดเลือกนะคะทีนี้นะคะ นอกจากนะคะ กรณีที่ทาง จะมีการเร่งรัดงบประมาณเนี่ยนะคะทางคณะกรรมการวินิจฉัยนะคะก็ได้มีแนวทางปฏิบัติหรือเรียกว่าว41นะคะได้กำหนด เงื่อนไขนะคะให้ส่วนราชการเนี่ยสามารถที่จะล่นระยะเวลาการดำเนินการในเรื่องของการประกาศเผยแพร่ร่างเอกสารประกาศนะคะแล้วก็เอกสารการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยให้มีระยะเวลาที่ลดลงได้นะคะซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะคะระเบียบข้อ 45 เนี่ยกำหนดไว้ว่ากรณีที่การจัดซื้อจัดจ้างครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะมีวงเงินเกิน 500,000 นะคะแต่ไม่เกิน 5 ล้านเนี่ยให้อยู่ในดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะที่จะมีการเผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้ประกอบการนะคะ สำหรับการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเกิน 5 ล้านขึ้นไปเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนำร่างประกาศแล้วก็ร่างเอกสารซื้อจ้างเนี่ยประกาศเผยแพร่เพื่อรับฟังความคิดเห็นนะคะสำหรับหนังสือเวียนฉบับนี้นะคะก็ได้ออกแนวทางมาว่านะคะในกรณีที่จะมีการเผยแพร่ร่างประกาศนะคะก็ เปลี่ยนเป็นนะคะกรณีวงเงินเกิน 500,000 นะคะแต่ไม่เกิน 10 ล้านเนี่ยนะคะ แต่ไม่เกิน 10 ล้านเนี่ยท่าน อยู่เป็นดุลพินิจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่จะ ให้มีการเผยแพร่ร่างประกาศแล้วก็ร่างเอกสารประกวดราคาหรือไม่ก็ได้นะคะสำหรับกรณีที่วงเงินเกิน 10 ล้านขึ้นไปนะคะท่านจะต้องนำร่างนะคะประกาศแล้วก็ร่างเอกสารการจัดซื้อจัดจ้างนะคะเผยแพร่เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะคะเข้ามา วิจารณ์นะคะเพื่อส่วนราชการเนี่ยจะได้รับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการเหล่านั้นนะคะสำหรับในส่วนของการประกาศเผยแพร่เอกสารการจัดซื้อจัดจ้างนะคะแต่เดิมนะคะแต่เดิมเนี่ยระเบียบข้อ 41 เนี่ยได้กำหนดเงื่อนไขไว้ 4 เงื่อนไขด้วยกันนะคะก็คือกรณีการซื้อจ้างครั้งหนึ่งที่มีวงเงินเกิน 500,000 แต่ไม่เกิน 5 ล้านนะคะให้กำหนดระยะเวลาในการประกาศเผยแพร่เนี่ยไม่น้อยกว่า 5 วันทำการนะคะส่วนกรณีที่2นะคะก็คือการซื้อจ้างครั้งหนึ่งซึ่งมีวงเงินเกิน 5 ล้านนะคะแต่ไม่เกิน 10 ล้านเนี่ยให้กำหนดไม่น้อยกว่า 10 วันทำการนะคะวงเล็บ3นะคะก็คือการซื้อจ้างครั้งหนึ่งซึ่งมีวงเงินเกิน 10 ล้านนะคะแต่ไม่เกิน 50 ล้านนะคะให้กำหนดระยะเวลาในการเผยแพร่เนี่ยไม่น้อยกว่า 12 วันนะคะสำหรับกรณีที่วงเงินเกิน 50 ล้านเนี่ยให้กำหนดระยะเวลาเผยแพร่ไม่น้อยกว่า 20 วันซึ่งนะคะหนังสือเวียนว41เนี่ยคณะกรรมการ วินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างก็กำหนดว่านะคะกรณีที่วงเงินเกิน 500,000 แต่ไม่เกิน 100 ล้านนะคะให้กำหนดนะคะสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาการเผยแพร่ประกาศแล้วก็เอกสารการจัดซื้อจัดจ้างได้ไม่น้อยกว่า 3 วันทำการนะคะสำหรับกรณีวงเงินเกินนะคะไอ้ตรงนี้ตกไปนิดหนึ่งนะคะกรณีวงเงินเกิน 100 ล้านนะคะจะต้องดำเนินการประกาศเผยแพร่เนี่ยไม่น้อยกว่า 20 วันทำการนะคะ ทีนี้หลังจากที่ ส่วน ท่านได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะจัดหาผู้ประกอบการแล้วนะคะกำหนดวันเวลาในการยื่นข้อเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในกรณีที่นะคะในกรณีที่ปรากฏว่านะคะมีผู้ยื่นข้อเสนอเพียงรายเดียวนะคะหรือมีผู้ยื่นข้อเสนอหลายรายนะคะแต่ถูกต้องตามเงื่อนไขที่กำหนดในเอกสารนะคะเพียงรายเดียวนะคะโดยปกติแล้วเนี่ย คณะกรรมการเนี่ย ก็จะต้องเสนอนะคะหัวหน้าหน่วยงานของรัฐนะคะผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุนะคะเพื่อยกเลิกการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ครั้งนั้นนะคะ แต่นะคะ เงื่อนไขตรงนี้นะคะก็ยังมี เงื่อนไขที่ ช่วยให้ส่วนราชการเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการ คัดเลือกนะคะผู้ประกอบการที่ได้มีการยื่นข้อเสนอมาแล้วแต่ มีผู้เสนอราคาเพียงรายเดียวนะคะหรือมีผู้ยื่นข้อเสนอหลายรายแต่ถูกต้องเพียงรายเดียวนะคะท่านสามารถที่จะนะคะคณะกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาได้นะคะว่า ท่านสามารถที่จะเลือกเขามาเป็นผู้ประกอบการเป็นคู่สัญญากับส่วนราชการได้โดยนะคะท่านจะต้องระบุเหตุผลนะคะเหตุผลอันสมควรนะคะว่าท่านมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องดำเนินการจ้างนะคะหรือจะซื้อนะคะ ต่อไปนะคะโดยไม่ต้องมีการยกเลิกการประกวดราคาครั้งนี้นะคะซึ่งเงื่อนไขตรงนี้นะคะท่านสามารถนำไปใช้ในวิธีการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีการคัดเลือกได้สำหรับวิธีเฉพาะเจาะจงนั้นเนื่องจากว่า เงื่อนไข มันเป็นการจัดหาโดยที่เราจะต้อง ประสานงานหรือติดต่อกับผู้เสนอราคารายใดรายหนึ่งนะคะจึงไม่ได้มีการประกาศเชิญชวนหรือมีหนังสือเชิญชวนดังนั้นวิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยนะคะก็ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะนำมาใช้ในระเบียบข้อ 56 นี้นะคะ ในส่วนของมาตรการตัวนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่จะช่วยให้ทาง โรงเรียนนะคะหรือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างนะคะไปได้อย่างรวดเร็วท่านก็สามารถที่จะดำเนินการก่อนหนี้ผูกพันนะคะได้ภายในระยะเวลาของปีงบประมาณ 2567 ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.สุมนทานะคะจากการที่ท่านผอ.สุมนทานะคะก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะว่าในช่วงระยะเวลาที่เหลืออีก4เดือนนี้นะคะก็มันใกล้สิ้นปีงบประมาณแล้วซึ่งโดยเฉพาะงบลงทุนนะคะเราจะต้องเร่งของการเบิกจ่ายงบลงทุนให้ทันในช่วงของเวลาการสิ้นปีงบประมาณนะคะค่ะในส่วนตรงนี้ที่ท่านผอ.สุมนทาบอกไปแล้วว่าถ้ามีผู้ยื่นเสนอราคารายเดียวและถูกต้องตามเงื่อนไขท่านสามารถดำเนินการต่อได้โดยไม่ต้องยกเลิกนะคะค่ะในส่วนต่อไปนะคะก็อย่างว่านะคะก็ยังเป็นข้อกังวลในเรื่องของการใช้จ่ายงบลงทุนอยู่นะคะก็โดยท่านได้มีการสั่งการนะคะจากท่านรัฐมนตรีมาว่าอยากจะให้มีการรายงานงบลงทุนถ้าหากว่าเราพบปัญหาใดๆเราจะได้ช่วยกันแก้ไขได้ทันนะคะเพื่อที่ว่างบประมาณดังกล่าวจะไม่ได้ถูกพับไปตามผลของกฎหมายนะคะทางสพฐนะคะโดยสำนักการคลังเองนะคะก็ได้มีหนังสือนะคะไปยังสำนักงานเขตพื้นที่นะคะแจ้งไปยังโรงเรียนและหน่วยเบิกจ่ายนะคะในเรื่องของการลงรายละเอียดตรงนี้นะคะค่ะก็จะขออนุญาตเชิญท่านผอ.วันรบนะคะสร้อยสลับนะคะผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบงานคลังนะคะแจ้งรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับการลงนะคะรายละเอียดของการที่จะรายงานเข้ามานะคะว่าจะต้องลงขั้นตอนวิธีการอย่างไรนะคะขออนุญาตขอเชิญค่ะ
ครับ จากที่ทุกท่านได้ทราบแล้วนะครับว่า มาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นะครับผมในส่วนของไตรมาสที่3เนี่ยร้อยละ 80 นะครับของงบลงทุนและก็ร้อยละ 82 ของงบรายจ่ายประจำนะครับผมดังนั้นสพฐ.จึงจำเป็นจะต้องมีการติดตามความคืบหน้านะครับโดยให้หน่วยเบิกจ่ายทุกหน่วยงานนะครับได้ดำเนินการกรอกแบบรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานของงบประมาณรายจ่ายลงทุนนะครับประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 นะครับผมซึ่งเราได้มีหนังสือแจ้งทุกหน่วยงานในสังกัดของเราทราบแล้วนะครับตามหนังสือสพฐว 2139 นะครับลงวันที่ 30 พฤษภาคม 2567 นะครับผมในส่วนของตัวรายงานนะครับผมจะเป็นตัวแบบฟอร์มซึ่ง ถูกกำหนดโดยคณะกรรมการกำกับติดตามเร่งรัดของภาครัฐนะครับซึ่งตัวตารางแบบฟอร์มค่อนข้างจะเยอะแต่ว่ากรอกไม่ยากนะครับผมกรอกไม่ยากแล้วก็จะมีคู่มือนะครับที่เราแจ้งไปตามหนังสือสั่งการของสพฐ.นะครับว่าในแต่ละช่องรายการต่างๆเหล่านี้เราสามารถกรอกโดยวิธีการอย่างไรนะครับเพียงแต่ว่าจำนวนรายการที่หน่วยงานของท่านได้รับงบประมาณไปอาจจะมีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะเป็นในช่วงแรกอาจจะเป็นการที่ท่านจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทุกบรรทัดรายการก่อนต่อมาก็ท่านสามารถเข้าไปปรับปรุงรายการต่างๆนะครับในส่วนของแบบรายงานความคืบหน้านะครับในส่วนของวิธีการกรอกแบบรายงานนะครับผมทางสพฐ.นะครับจะเปิดให้ดำเนินการทุกวันพฤหัสนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงวันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับเพราะว่าเราจะต้องปิดระบบเพื่อดำเนินการนำข้อมูลมาประมวลผลนะครับผมในส่วนของแบบรายงานนะครับผมจะแยกตามประเภทของหน่วยเบิกจ่ายนะครับผมซึ่งปรากฏตามคู่มือนะครับซึ่งปรากฏแนบท้ายหนังสือสพฐ.ว 2250 ลงวันที่ 6 มิถุนายน 2567 นะครับผมซึ่งแต่ละหน่วยเบิกจ่ายนะครับผมจะให้กรอกในทุกบรรทัดรายการของตัวเองเท่านั้นนะครับผมห้ามลบข้อมูลหน่วยงานอื่นที่กรอกไว้แล้วโดยเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าลักษณะของการกรอก Google Sheet ตัวนี้จะเป็นลักษณะข้อมูลเรียลไทม์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของข้อมูลจะแบ่งเป็นส่วนต่างๆนะครับในส่วนที่ 1 เป็นข้อมูลจากระบบ New GF ไทยซึ่งท่านไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัวเลขซึ่งทางสพฐเองจะปรับปรุงตัวเลขให้เป็นปัจจุบันด้วยสพฐเองนะครับผมและในส่วนที่2นะครับซึ่งจะมีช่องต่างๆจำนวนประมาณสัก31ช่องรายการนะครับผมตรงนี้มีคู่มืออธิบายรายการทั้งหมดแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้เป็นการดำเนินการของหน่วยเบิกจ่ายทุกแห่งนะครับที่จะต้องรายงานข้อมูลข้อเท็จจริงว่าสถานะของการดำเนินการทางด้านพัสดุนี้นะครับท่านอยู่ในขั้นตอนไหนอย่างไรมีกระบวนการปัญหาอุปสรรคอย่างไรหรือว่าถึงขั้นก่อนหนี้ผูกพันแล้วท่านมีการบริหารสัญญาอย่างไรนะครับผมซึ่งตรงนี้ขอฝากทุกหน่วยเบิกจ่ายนะครับผมให้ความร่วมมือนะครับในการดำเนินการกรอกแบบรายงานดังกล่าวนะครับให้ถูกต้องครบถ้วนและก็ทันตามกำหนดเวลานะครับผมในทุกสัปดาห์นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านผอ.วันรบค่ะค่ะสำหรับสุดท้ายนะคะจะขอฝากเรื่องการใช้จ่ายเงินอุดหนุนนะคะท่านก็ได้ทราบอยู่แล้วนะคะว่าถึงแม้ว่า จากรายงานการเรียกรายงานนะคะเงินอุดหนุนของเรานะคะจากในระบบค่ะก็สูงขึ้นนะคะแล้วก็มีการใช้งานมีการที่ว่าการเงินแล้วก็เบิกจ่ายเงินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนะคะสพฐเองโอนให้กับไปยังสพทและสพทโอนไปต่อให้บัญชีเงินฝากธนาคารของสถานศึกษานะคะซึ่งสถานศึกษาก็ต้องทราบดีอยู่แล้วว่าท่านสามารถใช้จ่ายเงินงบประมาณได้ภายใน2ปีงบประมาณนะคะและถ้าหากว่าท่านนะคะใช้จ่ายเงินงบประมาณนะคะและยังมียอดคงเหลือนะคะเหลืออยู่นะคะเงินตัวนี้นะคะจะต้องส่งคืนให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะคะส่งคืนให้เป็นรายได้แผ่นดินนะคะแล้วก็พร้อมทั้งท่านจะต้องลงข้อมูลนะคะผ่านระบบ New GFMS ไทยด้วยนะคะซึ่งนะคะจากการรายงานนะคะจากที่พบมานะคะสตงนะคะได้ตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลมาให้ทางสพฐนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะทางสตงเองนะคะไม่ได้ตรวจโรงเรียนนะแต่ว่าสุ่มตรวจนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดใหญ่นะคะก็พบว่าเงินอุดหนุนตัวนี้นะคะท่านเก็บไว้เกินระยะเวลา2ปีนะคะซึ่งทางแจ้งมายังสพฐซึ่งสพฐก็ต้องกำชับกลับไปนะคะว่าให้ท่านส่งคืนเป็นรายได้แผ่นดินนะคะค่ะก็คือสรุปได้ว่าการนับระยะเวลาของการใช้จ่ายเงินงบประมาณนะคะเงินอุดหนุนนะคะก็เงินงบประมาณปีใดนะคะที่จัดสรรไปท่านก็สามารถใช้ได้นะคะไปจนถึงวันที่30กันยาของปีงบประมาณถัดไปนะคะสำหรับ คือบางที่อาจจะนับปีการศึกษานะคะแต่ว่าเงินอุดหนุนตรงนี้นะคะเป็นเงินงบประมาณอย่างหนึ่งเราจะนับในปีงบประมาณด้วยนะคะอย่างของปีงบประมาณ 2567 นะคะก็จะหมดอีกทีนึงนะคะคือวันที่30กันยายน 2569 นะคะก็ค่ะก็ขออนุญาตสุดท้ายของสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็ขอฝากแจ้งเตือนภัยนะคะสำหรับข้าราชการที่เกษียณไปแล้วหรือข้าราชการบำนาญนะคะขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะก็จะได้รับแจ้งมาเยอะมากเลยว่าจะมีมิจฉาชีพหรือ call center นะคะหลอกให้ทำธุรกรรมต่างๆนะคะโดยผ่านทางโทรศัพท์หรือแอปต่างๆนะคะขอเรียนท่านทราบว่าทางสำนักการคลังเองนะคะไม่มีนะคะไม่มีผู้ใดที่ว่าโทรเข้าไปนะคะ เข้าไปแจ้งให้ท่านทำรายการใดๆและหากท่านสงสัยนะคะสามารถติดต่อมายังเขตพื้นที่การศึกษาหรือติดต่อมายังสำนักการคลังได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะขอให้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ทุกท่านนะคะต้องสูญเสียทรัพย์สินของท่านไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลังเรานะคะ3คนนะคะในเป็นตัวแทนของสำนักการคลังนะคะก็ขออนุญาตมาเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณนะคะปี 2567 นะคะอยากให้ทุกเขตพื้นที่โรงเรียนสถานศึกษานะคะรวมถึงศูนย์ภายใต้การกำกับของศึกษาพิเศษนะคะช่วยกันนะคะกำกับดูแลนะคะการใช้จ่ายงบประมาณนะคะให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นไปตามห้วงเวลาที่กำหนดนะคะทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการใช้งบประมาณไม่ให้ถูกพับไปตามผลของกฎหมายนะคะแล้วก็เพื่อเกิดการประโยชน์คุ้มค่านะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อลูกนักเรียนของเราให้มากที่สุดค่ะก็ขออนุญาตสวัสดีและขอบคุณนะคะ